สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่เคารพรักทุกท่านโดยเฉพาะ บัณฑิตพราหมณ์หรือว่าพ่อพราหมณ์ หรือว่าพ่อหมอสู่ขวัญทั้งหลาย ที่มีความสนใจในเรื่องของบท สู่ขวัญ สำหรับมื้อนี้กระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราช บุญอาจ ก็ได้นำเอาบายศรีสู่ขวัญ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6เมื่อจบการศึกษาแล้ว ก็มักสิมีการสู่ขวัญบายศรีให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลาน ก็เลย ประยุกต์ เอา เนื้อหาสาระ ที่ คิดว่า มีความสอดคล้องกับสถานการณ์ นำมาเป็นตัวอย่างให้ ผู้ที่สนใจได้รับฟังกัน เชิญรับฟังครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ศรี ๆ มื้อนี้แม่นวันดีวันดิถีอมุตตโสก ตกนี้หากแม่นตกไม้จันขันใบนี้หากแม่นขันไม้แก้ว ครูอาจารย์ตกแต่งแล้วจึงย่อมาด้วยศรัทธาในมือนี้ เพื่อบายศรีมงคลดีสีวิเศษปรารภเหตุแห่งลูกศิษย์ชั้นประถมศึกษาปีที่6ขอยกเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ปวงชนได้กราบไหว้ขอจงได้เสด็จด่วนลงมา ขออาราธนาบูชาฤกษ์เบิกชัยมงคลลาผลอันประเสริฐ เปิดทั้งสี่ทิศโปรดประสิทธิชัยให้ลูกศิษย์ของครูทั้งหลายเหล่านี้ ขอ จงได้สมดังปรารถนาความเมตตากรุณา ให้ตั้งต่อให้น้อยนอกัลยาณี เปรียบบุตราบุตรีของครู ใน มือนี้ ขอจงสวัสดีมีชัยไปนาให้ล้ำค่าแห่งสาธุชน จงเป็นผลแผ่สร้างได้ก้าวอ้างเป็นศิษย์มีคู่เป็นลูดู จบการศึกษามาบัดนี้เพิ่นจึงไปอาราธนาอาจารย์ผู้ฉลาดมานั่งอาจเอิ้นเชิญควร เชิญควรขึ้นเสมอจอมภาษาเชิญควรขึ้นเสมอถาดสีจันทร์มือนี้แม่นมือสัน นะ วันนี้แม่นวันดีวันดิถีมุนตโศกสิทธิโยกพร้อมลักขณา ตามลากล่าวไว้ว่าแม่นมือมหาชัย ทำสิ่งใดกลุลาบได้สมดังใจปอง มือฉลองความสำเร็จยินดีให้แก่ลูกศิษย์ทั้งหลายวันนี้แม่นวันดี ค่อยจากเชิญเอาสีน้อยอ่อนวอนวอนเบาเอาเจ้าเข้าสู่คิง เจ้าอย่าติงอย่าตื่นอย่าถ่วงอย่าได้ไปปวงทางไก่ให้เจ้ามาเร็วไว้ วันนี้อย่าสา เจ้าอย่าได้เมื่อยล้าลีซ่อนทางใดมือนี้ แม่นมือมหาชัยมือสดใส นักเรียน แล้วหน้ามือของถากความสำเร็จได้เบ็ดเสร็จทุกกระบวนทาง จบประถมศึกษาปีที่6ยกมาดื้อทุกห้องให้สมปองถูกไฟ ทั้งหญิงชายแล้วบัดนี้สำเร็จแล้วว่าถูกคนได้มรรคผลมาแล้ว ทุกวิชา ปัญญายิ่งภาษาไทยกยอดยิ่งปาวิ่งไว้บ่ลืม วัฒนธรรมปราบเปื้มสังคมนิยมศาสนากวานั้นสำคัญแท้ใดแน่ใจ คณิตศาสตร์นั้นก็ได้ หลักคิดตรากาบวกลบคูณหารบ่ลดละถูกประเด็นได้เรียนรู้ได้ทั้งได้ดูทั้งได้เล่นทั้งได้เห็นทั้งได้คิดวิทยาศาสตร์นั้นก็ได้ สอนให้เกิดผลศิลปะมากล้นสอนคนให้หูหอม คู่ถนอมก้อมเจ้าและเศร้าอยู่บ่ไหวมีทั้งหาย ต่างจมคอยแน่บ่อยากแต่ดอกเดือคำหากแม่นทำดีแล้ว แต่มีแนวบางครั้งการกระทำมันบ่แม่นคู่หนักใจเหลือแสนลูกศิษย์เอ้ยยามเจ้าลั่นพลันเฝ้าคอยติง ความเป็นคู่บ่อาจนิ่งเหลียวลิงดูได้เปรียบคือลูกหญิงลูกชาย บ่อยสายเกินแก่ ต้องดูแลกันไว้ลูกนักเรียนเข้าใจบ่คู่เปรียบพ่อแม่เจ้า จะเว้าอย่าลืมความ ร่วม6 ปีแล้วได้ลูกศิษย์ใหญ่โตมาจบตำรา บทเรียนแห่งปฐมแล้วเด้อเจ้า เฮาอย่าเผลอเด้อละเอิ้นควรมาอย่าซาอยู่เจ้าอย่าได้อุดอูหาเล่นอยู่วางใด ถ้าได้ยินเสียงนี้ให้เร็วไว้ ได้มาสู่มาทุกหมู่ทุกคนทุกตนเด้อลูกลาคานี ให้ด่วนมา ว่ามาเยอะควรเย ขวัญเจ้าไปอยู่กำหุ่นแห่งทางใดขวัญเจ้าไป ทัศนศึกษาให้ด่วนมายาสา ขวัญเจ้า เป็นคนกา แข่งกีฬาอยู่ใส่แน่เจ้าอย่ายืนแท่แลมาแม่อย่าอยู่นาน ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นยามเว้นพักเที่ยงไปนอนเถียงทงเขาไว้เฝ้าให้เต่ามาเชียกีฬาวันนั้นบุญอันทจันเจ้าได้มวนเชิญเอาขวัญมูเจ้าให้มาเข้าสู่คิง ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยแข่งทักษะมือนั่นนา คนสำคัญจำได้บ่ทำสุดฝีมือนั่นก็ขอให้แม่นเต่ามา ขวัญแข่งให้เจ้ามาอยู่แข่งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลาย ขวัญแขนขวาแขนซ้ายให้มาเต่ามาหุ้มทั้งขวัญนมและขวัญข้างขวัญเอวบางกลมกิ้ว ขวัญทองน้อยแล้วหาวนมขวัญผมดำดูอาจขวัญปากตานเจรจา ทางขวัญตาและขวัญคิ้วขวัญนิ้วและขวัญแขนขวัญขาแผ่นหลังไหล ละไมนั่นแม่นขวัญหูก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวาน มากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอเจ้าเอื้อนจอยจอย ขวัญหน่อย ให้เต่ามาว่ามาเยอะขวัญเอ้ สี สีมือนี่แม่นมือดีสีสีมือนี่แม่นมือมันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก่อนผาแอนมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าแทนพระจวงพระจันทร์นะ มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเครือเขาหลวงไกลลาดมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศแลนตะวัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใสส่องแจ้ง มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขากว้างยามเดือนสีมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสากี ลูกสาวพญาแถนพญาผมฟางฝ่าขวัญเจ้ามาหอดแล้ว ให้มาอยู่เหนือในคิงใหญ่เพียงต่ออย่าได้หากใหญ่เพียงหลากอย่าได้โคน อย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเท่าอย่าได้เท่าเก่าเสียสี ให้เจ้ามีอายุมันขวัญยืนห้อยขัวพันวันสาจำเลื่อนอายุสวัสดี พามาเยอะขวัญ ขั้นแม่นขวัญมาแล้วฟังคำพามสิสอนสั่งยังพิธีมือนี้ให้พ้องเจ้าเชื่อเอา เปียดสิทธิ์นี่ให้มีคู่มันจังแม่นแสนสิดีเลิศล้ำไปหน้าจังแม่นคล้อง มองเบิ่งเด้อคำเว้าคำจาภาษามวลสิ่งบ่ควรเจ้าอย่าได้แถลงเว้าสิเกาสี กตัญญูกตเวที เป็นที่ตั้งเครื่องหมายของคนดี ถ้าเจ้ามียามใดตอบแทนอย่าลดสามีศรัทธาเพียรลำบำเพ็ญอย่าได้ละวิริยะอุตสาหะเข้าไว้ไปนาสิเจริญ คนสันเสริญย่อยองปากคองสติอยู่ถูกเมื่อ เจ้าอย่าเบื่อแท้แท้เรียนรู้แม่นต่อไป ให้ใส่ใจเอาไว้จิตตามันจังแม่นวิมังสาแค้นแค้นทวนไว้อยู่บ่เศร้า เฮาต้องไปเรียนรู้ มัธยมต้องสู่ต่อสิอยากเป็นคุณหมอ แพทย์พยาบาลทหารตำรวจครูอาจารย์พ่อข้าลูกลายาได้ถอย พ่อแม่คอยอยู่บ้านคอยส่งกำลังใจ เมื่อท้อได้เมื่อกันลูกเอ้ยบ่มีท้อ ขอแต่ลูกนี้ได้ตัดสินใจ ให้แน่วแน่สายสามัญ หรือสายอาชีพก็บ่แพ้ขอให้ลาพำเพียร หน้าที่เรียนตอนยังหน่อยค่อยรับผลตอนเจ้าใหญ่ เจ้าสิได้สบายมีวิชาพร้อมแล้วสิพาได้แม่นเพิ่งตนนะสิเป็นคนสูงค่ามีปัญญา เกิดก็ให้เจ้าได้เรียนต่อ สมกับพ่อแม่เจ้าใหญ่เท่าได้ห่วงหา วาสนาของเจ้าลูกศิษย์เอ้ยให้จำจือคนสาลือจนไปนาสิวาดีเอาละน้อมือนี่ขวัญเอ้ยถูกหมู่เรา เจอเด้อขวัญหมู่เจ้าข้าวนี้ ให้เต้ามา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขั้นแม่นขวัญมาแล้วพามสิเล่าแถมพรตัดเอาตอนคาถาแม่นดีเหลือหล่นขอทุกคนทุกทาน ลามเอาเรียบด่วนประมวลพรส่งให้พ้องเจ้าให้รับเอาเด้อ สิทธิการิยตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชัยโยนิจจัง สิทธิปัญโย นะโมพุทธายะนะมะพัทธะภะวันตุเต นี่แหละครับ คือสู่ขวัญสำหรับลูกๆนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เมื่อจบแล้วก็ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นี่ก็เป็นบทสู่ขวัญจากพ่อพราหมณ์เอกราช บุญอาจนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับผู้ที่สนใจนำเอาไปประยุกต์ หรือว่านำเอาไปใส่สู่ขวัญเพื่อเป็นประโยชน์ของลูกหลานต่อไป สนจิตสนใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ